สามีของเรามีชู้นะครับแล้วก็บอกว่าหมดรักกับเราไปแล้วนะครับแต่ยังอยู่บ้านด้วยกันนะครับอยากให้เขากลับมารักครอบครัวค่ะเวลาที่คนคนหนึ่งอาจจะสารภาพกับเราก็ได้นะว่าเออเขาหมดรักแล้วสิ่งที่คุณควรทําคือไม่ถามต่อแนละ้วว่าเออนะครับเป็นเพราะอะไรฉันไม่ดีตรงไหนอย่านะครับอย่าไปพยายามถามต่อขอแค่รู้แค่นั้นให้ให้จบตรงนั้นนะครับสครับห้ามถามเรื่องมือที่สครับมันจะแก้ง่ายสุด,สด สครับจะต้องงดเรื่องบนเตียงเด็ดขาดเลยนะห้ามห้ามเด็ดขาดเลยนะครับสครับลดแรงประทะครับลดการทะเลาะต่างๆให้ได้มากที่สุด5ครับการตอกย้ำสิ่งที่เขาเสียมาให้เราครับมนุษย์จะรู้สึกผูกพันอะไรก็ตามแต่ที่ตัวเองลงทุนไป6ครับทุกครั้งที่อยู่ด้วยกันพยายามเรียกว่ามิริงครับมิริงกัอเลยครับคือการเรียนแบบ จ็ดครับให้ใช้จิตวิทยาของสั่งรักครับนะคือการยิงทรัสต์ครับทำให้สมองชอบคุณครับทำให้สมองเชื่อครับและทำให้สมองเชื่องแปดครับหลังจากนั้นให้เริ่มโชว์ชีวิตที่น่าค้นหาครับนะครับเรื่องนี้ก็ไปไปทบทวนกันในคอร์สสั่งรักนะครับและเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเป็นคนมีคารมถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากพูดแล้วให้แฟนคลั่งรักนะครูค,คมเคยสอนว่าในอ e ีบุ๊กห้าร้อยประโยคนะครับพูดให้แฟนคลั่งรักคนมีปัญหากันเยอะนะครับครูค,คมเลยทำอ e ีบุ๊กเล่มนี้ขึ้นมานะครับบางคนเนี่ยหน้าตาดีมากนะครับแต่พูดไม่เป็นปรากฏว่าแพ้คนที่หน้าตาไม่ดีครับแต่พูดเป็น นะครับหรือถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่รู้จะคุยอะไรกับแฟนนะครับแชทเงียบตลอดเลยเขาดองแชทตลอดเลยจริงๆแล้วมันมีความลับอยู่นะครับวิธีการตั้งคําถามให้คนอยากตอบคุณนะครับวิธีการแชทวิธีการคุยนะครับที่ทําให้คนเนี่ยอยากคุยกับคุณบ่อยๆนะครับแล้วทําให้คนตื่นตัวนะครับหรือทักมาหาคุณเองตลอดเวลานะครับรวมถึงบางคนเนี่ยเป็นคนรวยมากนะนะครับลูกศิษย์ครูคอมส่วนใหญ่เป็นผู้บริหารแต่ว่าความรักความสัมพันธ์รอบตัวเนี่ย ไม่ดีเลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะเขาพูดไม่เป็นเขาไม่รู้ว่าจะต้องคุยยังไงคุณเป็นคนหนึ่งไหมที่คุยกับแฟนแล้วเขาหงุดหงิดตลอดเวลามันเหวี่ยงเราตลอดเวลามันมองว่าเราเป็นคนผิดตลอดเวลานะครับมันมองว่าพวดอะไรไปเนี่ยมันไม่ถูกใจเราเลย สมองมนุษย์เนี่ยนะครับถ้าคุณอยากให้ใครก็ตามแต่ชอบคุณคุณต้องมีวิธีการคุยให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุยกับคุณเนี่ยเหมือนกับได้รับรางวัลชีวิตเวลาคุณพูดไม่เป็นเนี่ยครับมันทําให้สเสน่ห์ของคุณหายไปถึง90%ปากของคุณเนี่ยสามารถสร้างสเสน่ห์ได้ไม่ใช่การที่ ทำให้ใครรักต้องใช้เงินตลอดเวลางานวิจัยในปี2010เนี่ยนะการศึกษาบว่าการที่คุณใช้ภาษาที่สร้างภาพในใจนะครับหรือการเล่าเรื่องนะครับหรือการที่คุณมีลูกเล่นในการคุยเนี่ยจะสามารถโน้มน้าวใจผู้อื่นและทำให้ผู้อื่นเชื่อมโยงสิ่งดีๆเข้ากับเราได้สาเหตุที่คนคุยกัณแล้ว,วเขารู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกรำคาญตลอดเวลา เพราะคุณไม่มีคําพูดที่ทําให้อีกฝ่ายเชื่อมโยงกับคุณแบบดีๆนะครับคุณก็จะต้องเห็นว่าเขานอนหันหลังให้กับคุณตลอดเวลาเห็นเออคุณต้องทักเข้าไปตลอดเวลาต่างๆพวกนี้นะครับเพราะงั้นเนี่ยคุณต้องมีวิธีการคุยนะครับผู้ความรวบรวมไว้ในอีบุ๊กเล่มนี้มากกว่า500ประโยคเลยคุณไม่ต้องไปคิดเองนะครับเอาประโยคแต่ละคาแต่ละคําแต่ละคําแต่ละคำเนี่ยเอาไปใช้กับแฟนได้เลยนะครับซึ่งอีบุ๊กเล่มนี้มีนักเรียนซื้อมากกว่า5000ชีวิตนะครับโอเคไหมอีกอย่างครับนะ จริงๆแล้วเนี่ยเวลาคุณคุยกับใครเนี่ยมันต้องใช้คำพูดกระตุ้นไปที่นิวเคลียสแอคคมเบนครับนะคือการใช้คำพูดบางคำเนี่ยที่กระตุ้นตอมที่ทำให้สมองรู้สึกว่าได้รับรางวัลชีวิตนะครับคือจริงแล้วความรักเนี่ยนะครับมันคล้ายๆกับคนติดสารเสพติด มันคล้ายกันครับนะเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณคุยให้คนเสพติดคุณไม่ได้นะคุณทําให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจในตัวคุณไม่ได้รู้สึกว่ามีความสุขทุกครั้งไม่ได้มันเลยเป็นเหตุผลที่คนเริ่มจะหมดรักคุณในทุกๆวันในทุกวัน,น,วนแล้วคุณจะเริ่มเห็นว่าเขาเปลี่ยนไปเขาไม่เหมือนเดิมคุณสมัครแล้วเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยทันทีครับราคาเต็มเนี่ย4,900บาทครับแต่ถ้าเกิดว่าใครสมัครในคลิปนี้นะครับครูคอมให้ราคาอยู่ที่ 990บาทนะครับสิทธิพิเศษเฉพาะ10ท่านแรกครับที่แคปเจอร คลิปนี้นะครับแจ้งไปที่ LINE แอดนะครับที่ตรงนี้นะครับ l o v e underscore ตอง9นะครับหรือว่าสามารถแตะลิงก์ที่ด้านล่างของโพสตนี้ได้เลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่คุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกเะตาคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกใจคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นชอบนะครับแต่ข้อห้ามอย่างเดียวคือห้ามเอาอีบุ๊กเล่มนี้นะครับหรือเอาเทคนิคจากเล่มนี้ ไปใช้กับแฟนชาวบ้านนะครับไปผิดลูกผิดเมียคนอื่นนะครับสิ่งนี้ครูควมไม่สนับสนุนนะครับเพราะการใช้ชุดคําพูดเหล่านี้มันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้อีกทีนะครับมันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้เพราะชุดคําพูดทั้ง500ประโยคนี้มันเล่นไปที่นิวเคลียสเอคคซ์คเบงครับคือมันทําให้คนเสพติดคุณนั่นเองนะครับซึ่งมันจะโน้มน้าวใจให้คนอื่นรู้สึกว่าชอบถูกชะตาคุณอยากคุยกับคุณ บ่อยๆนั่นเองครับใครอยากได้เลม่มนี้ก็แคปเจอร์แจ้งแอดมินได้ที่ Line แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง10ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ